สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับวันนี้เรามาเจอกันในเช้าวันอาทิตย์ที่สดชื่นแล้วก็แจ่มใสมากๆเลยนะครับแล้วก็พิเศษในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะครับก็ติดตามกันได้ว่าผมจะพาไปที่ร้านไหนนะครับในเช้าวันอาทิตย์วันนี้กับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel ครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงร้านแล้วนะครับ สองเก้าหนึ่ง Phrommarat The Heritage House นะครับก็อยู่แถวแถวทุ่งศรีเมืองนะครับร้านนี้ก็จะมีเรื่องของปากหม้อนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเมนูที่จะมาทานในวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ หม้อไฟนะครับแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนี่จะเริ่มประมาณ สิบโมงเดี๋ยว ทาน ของหวานแล้วก็ปากหม้อรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะครับที่สำคัญร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะมาทานปากหม้อก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟก็มากันได้ที่ สองเก้าหนึ่ง Phrommarat The Heritage House นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟเราก็มาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นหม้อไฟแล้วก็มีเส้นนะครับมี สี่ถ้วยนะครับถึงคุณแม่กิ๊กก็เป็นเส้นบะหมี่นะครับ
บะหมี่ไข่
บะหมี่ไข่ด้วยน่าอร่อยนะครับแล้วก็ที่ผมสั่งมาก็จะแยกตัว พริกมาด้วยเพราะว่ากลัวเผ็ดนะครับถ้าไม่เผ็ดก็เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มเอานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นที่แยกใส่ถ้วยมานะครับ แต่ว่าถ้าเส้นนี่ก็ ถ้วยละแปดบาทนะครับ จะสั่งเพิ่ม อืม นี่ครับ จะตักใส่ถ้วยประมาณนี้ มีลูกชิ้นด้วย
หมูตัวนี้อร่อยมาก เป็นหมูตุ๋นอะไร
เป็นหมูตุ๋นนะครับ หมูตัวนี้อร่อยดีครับ ก็คล้ายๆกับหมูตุ๋นนะครับ เคี้ยวง่าย ส่วนน้ำซุปนี่หอม หอมเครื่องเทศมากเลยนะครับ มีลูกชิ้น อืม
น่ากิน ประหยัด
ลองน้ำซุปดูนะครับ กำลังพอดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่เผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มได้ <laughs>
อิ่มแล้ว กินกาแฟลงไปเลย
<laughs>
ชิมทุกเส้นสิแต่ว่าต้องเอาน้ำเอาน้ำใส่ในเส้นมันถึงไม่เหนียวหนึบ
ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้าน สองเก้าหนึ่ง Phrommarat The Heritage House นะครับ ก็ อาหารที่สั่งมานะครับก็จะมีปักหม้อนะครับ แล้วก็ขนมปังปาเต้แล้วก็เมนูที่อยากจะมากินวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะครับ แล้วก็มีเส้นต่างๆที่สั่งมาก็ถือว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ คุณผู้ชมที่อยากจะมาทานก็มากันได้นะครับ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่เช้านะครับ ที่สำคัญร้านนี้ก็รับสิทธิ์คนละครึ่งของรัฐบาลกันด้วยนะครับ อาหารในวันนี้ก็ค่าใช้จ่ายผมก็จ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้ายอดรวมมันก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แต่ก็จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้นก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เรื่องของกาแฟก็ยังอร่อยเช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมวิรุณและช่อง Wirun Channel ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ